สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Ongsama อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Diablo 4 PTR Server นะครับ เป็น เซิร์ฟเวอร์ทดสอบของ Season 5 ที่กำลังจะมานะครับ ก็พอดี Sorceress เนี่ยเขาได้รับ กางเกง ใหม่มาตัวหนึ่ง ก็เลยอยากจะมาทำคลิปทดสอบกันนะครับ ก็ มันจะเป็นกางเกงที่ชื่อว่า Axial Conduit เป็นกางเกงของสาย Chain Lightning นะ ซึ่งความสามารถของกางเกงก็คือมี Damage Reduction มี Resource Generation แล้วก็มีโอกาสที่จะยิง Chain Lightning 2 ครั้ง แล้วก็มีบวก Level Chain Lightning แล้วก็ตัว Unique ตัวเนี้ย Unique Ability จะเป็นเนี่ย Chain Lightning เนี่ย มันจะทำการหมุนรอบตัวเรา แล้วก็จะมองหาศัตรู 3 ตัว เพื่อโจมตี แล้วก็ทุกครั้งที่มันโจมตีแล้วเด้งกลับมาเนี่ย มันจะดูด mana 6 หน่วยจากเรา ซึ่ง mana 6 หน่วยที่ดูดเนี่ย ก็คือขึ้นอยู่กับ จำนวนเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเกิดเรามี Chain Lightning มากกว่า 1 เนี่ย เวลามันดูดมันทำงานเนี่ย มันก็จะดูดในแต่ละเส้นเนี่ย คือนับแยกกัน แล้วก็เมื่อ มันดูด mana ครบ 66 หน่วยเนี่ย มันก็จะเกิดการระเบิดและทำ damage เป็น damage สายฟ้า แล้วก็มันบอกว่าตัว Chain Lightning เนี่ยจะหายไปเมื่อเราไม่มี mana เพียงพอให้มันทำการดูด ก็หลักการของมันก็คือเมื่อเราเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นบอส เอาเป็นบอสอยู่แล้ว โอเค เปี้ยง นี่มันก็จะหมุน แล้วมันก็จะเด้งหาศัตรู ปุ๊บ ทุกครั้งที่เด้งมันก็จะกิน mana 6 หน่วย 6 หน่วย จนครบ 66 มันก็จะระเบิดอย่างนี้ นี่ นี่นะ ก็ถ้าเมื่อกี้เห็นไหมมันมี2เส้น เนี่ยเห็นนะ เนี่ยสังเกตว่า mana จะโดนดูดไปเยอะมาก ซึ่งไอเส้นที่มันหมุนรอบตัวเราเนี่ย เราสามารถที่จะ เอาไปไว้ใกล้ศัตรูก็ได้นะ อย่างนี้ เนี่ย ถ้าอยู่ใกล้มันก็จะปุ๊บปุ๊บ แต่ว่ามันก็จะดูด mana เราไวมาก เห็นไหมฮะ อันนี้มันเส้นเดียวเนี่ย มันก็เลยยังโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยปุ๊บ พอ mana ไม่พอ มันก็จะหายไป ก็ เรียกได้ว่าเป็นการทำงานที่ คือ จะเล่นไกลๆก็ได้ หรือจะเล่นแบบ close combat ก็ได้ แต่ถ้าจะเล่น close combat แนะนำก็คือต้องมีการ regen mana ที่ดีในระดับหนึ่ง ไม่งั้นเนี่ย มันจะหายไปซะก่อน นี่ถ้าเราลองเป็น multiple target เนี่ยนะ มันค่อนข้างที่จะดูด mana รุนแรง แต่ว่า มันก็สามารถทำ damage เนี่ย เท่าที่ดูรู้สึกว่า อันนี้ผมไม่ได้มีของรี mana เยอะนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกางเกงที่ จะมาใน Season 5 นี่แหละ แล้วก็คงคิดว่าเป็นสายใหม่ ของ Sorceress ที่น่าจะมีคนเล่นเยอะขึ้น เอาจริงๆ ความแข็งแกร่งของ Sorceress ใน Season 5 มันไม่ได้มีแค่กางเกงตัวนี้ มันยังมีตัวนี้ Wild Mastery ที่เป็น Key Passive ที่ อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ย ก็คือ มันบอกว่าเมื่อเราทำการ Critical Strike เนี่ย Shock Skill จะ become charge ก็คือจะชาร์จ แล้วก็เราจะโดน damage ลดลง 25% 5 วิ เมื่อเราชาร์จเนี่ยเมื่อเราชาร์จแล้วนะ ในสถานะชาร์จ สถานะชาร์จคืออะไร คือนี้ฮะ เนี่ย เมื่อมือเรามีสายฟ้าเนี่ย อันนี้คือเราชาร์จอยู่ เข้าสู่สถานะชาร์จอยู่ มันก็จะบอกว่า มีโอกาสที่เมื่อเราทำการ Critical Strike ได้ มีโอกาส 10% ที่จะทำ damage เป็น Lightning Damage ใส่ศัตรูที่อยู่รอบข้าง แต่ถ้าเกิดไม่มีศัตรูเนี่ย ไม่มี target อื่นเนี่ย มันก็จะตีที่ target เดิมเนี่ย แล้วก็ทำ damage 250% โอเค เดี๋ยวจะให้ถอดกางเกง เพื่อที่มันจะได้ดูง่ายๆนะ เอาเป็นบอสนะ จะได้ดูง่ายๆ ไอ้ มันซิงเกิลสิวะ นี่ชาร์จ เนี่ยแล้วก็นะ โอกาส 10% จาก โอ้ 10% น้อยไปเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว skill มัน อ๋อ มีทำอยู่เมื่อกี้นะ แต่มันเห็นไม่ค่อยชัดเนี่ย 82,000 เนี่ย ก็โดยรวมแล้วถ้าเล่นผสานกันเนี่ย มันก็จะทำ damage ได้ ค่อนข้าง ถี่ ในระดับหนึ่ง แต่ก็อย่างที่บอกว่าต้องไม่ลืมว่าเราเองก็ต้อง เนี่ย มี mana เพียงพอที่จะเลี้ยง Chain Lightning ให้มัน ทำงานได้เรื่อยๆ ไม่งั้นเนี่ย damage เราก็จะหายไปเลยอะในระยะเวลาหนึ่ง damage มันจะหายไปเลย เพราะว่าไม่มี Chain Lightning มาทำงาน ไม่มี damage จากการระเบิด จริงๆน่ะ ผมอยากให้ damage ที่มันระเบิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่า นะ คิดว่าถ้าเป็น หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์จะไม่แรงเท่าแบบนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เป็นตัวเลขก็โอเคแหละ เพียงแต่ว่าถ้าดูอย่างเงี้ย อันนี้ผมของไม่ full ด้วยนะ คือแค่มา test เฉยๆก็ รู้แค่ว่าจากการลองเนี่ย มันน่าจะเป็น build ที่เล่นสนุกแหละ ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่อง mana ได้ มี mana ใช้เรื่อยๆ มี mana ใช้ตลอด เราก็สามารถทำ damage ได้ต่อเนื่อง แต่ความแรงเนี่ยไม่แน่ใจว่า ยังแรงได้มากกว่านี้ คงมันแรงได้มากกว่านี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าต้องไปปรับอะไรกันยังไงนะ ก็คิดว่าถ้าเป็นในสายเนี้ย เขาจะให้เล่นสาย Critical ซึ่ง ก็น่าจะเน้นไปที่ Critical Damage แน่ๆ นี่โอ้นี่ Critical Damage 500 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ Critical Damage เนี่ยแน่ๆ ที่เราต้องใช้ แล้วก็จริงๆมันยังมีหมวกใหม่ แต่ว่าผมสุ่มไม่ได้นะ แล้วเขาก็บอกว่ามันบั๊กอยู่ด้วย ที่ว่าฝรั่งทำ damage ไป 4,000 ล้านล้าน ก็ยังไงก็โดนปรับแน่นอน เพราะว่า มันบั๊กอะเนอะ แต่สำหรับคนที่ จะเล่นซีซั่น 5 แล้วก็ อยากลองไอ้ ของชิ้นเนี้ย ผมว่า เจ๋งดี ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ แต่จริงๆนะเล่นไปเล่นมารู้สึกเหมือนกลับไปเล่น Ball Lightning อะ จริงๆผมว่า Ball Lightning อาจจะกลับมาก็ได้นะซีซั่น 5 เนี่ย <laughs> เพราะว่า Ball Lightning เนี่ย คือ Ball Lightning มันหมุนรอบตัวเราไง ใช่ไหม บวกกับ skill นี้ แล้วมันประเด็นคือเมื่อเราชาร์จ มันใช้ 10 มันมีโอกาสเกิด 10% เมื่อ critical ไง Ball Lightning อ่ะมันหมุน แล้วมันเขาเรียกอะไร damage ที่ทำมันถี่กว่า คือในเรื่องของโอกาสออกอ่ะเราก็ต้องเข้าใจว่าในเมื่อมันต้องใช้โอกาสออก เพราะงั้นการที่ skill เราทำงานถี่ ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การออก มากกว่า ไปไปมาๆผมรู้สึกว่า อันเนี้ยของใหม่เล่นสนุก โอเคเล่นสนุกได้ แต่พอถึงเวลาเล่นจริงๆอ่ะ ผมว่า Ball Lightning อ่ะ น่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะลอง แต่ก็ถ้าใครสนใจสาย Chain Lightning นะ อย่างผมจริงๆผมก็สนใจ Chain Lightning ตั้งแต่ยังไม่ season แล้ว แต่มันไม่ได้เก่งมาก ก็กางเกงนี้ก็อาจจะมาช่วยให้ เล่นสนุกขึ้น แต่จะเก่งไหม ตอบไม่ได้ แต่ถึงยังไงก็นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราได้ สายใหม่ขึ้นมา ซึ่งหวังว่าจะไม่โดน nerf อีกนะ โอเค ก็วันนี้เท่านี้ครับ จริงๆ อยากจะมาพูดเรื่องกางเกงใหม่ แต่ว่าไปๆมาๆดันไปพูดเรื่อง skill Way Mastery ซะเยอะ เพราะจริงๆ Way Mastery เนี่ยเป็นหัวใจหลักของสายที่สายไฟฟ้าเลย ปรับแล้วดีขึ้นมาก มันจากเดิมที่เป็น skill สาย Defensive อะคือมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะเน้นไปที่การป้องกันอย่างเดียว แต่ตอนนี้มันสามารถสร้าง damage ได้แล้ว เพราะงั้นใครที่สนใจนะครับ ลองดูผมว่า work สำหรับคนที่จะเล่นสายสายฟ้านะ อาจจะเป็น Chain Lightning ของใหม่ หรือจะกลับไปเล่น Ball Lightning ก็ได้ ซึ่งเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมน่าจะไปเล่น Ball Lightning มากกว่าแล้วเนี่ย <laughs> นะ โอเค ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจก็เดี๋ยวจะนำมา ฝากกัน โอเค วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดี